เฮ็ดหยังพ่อใหญ่
โอ้ มาจ้างตัดหมากเผ็ด มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าหาเห็ด มาตัดหมากเผ็ดพี่น้อง <laughs> มาเด้อ ชั่วโมงละ 100
100 หน่วยอะ ตัดได้หลายส่ำใดล่ะ เอามาเบิ่งดู
นี่ ใกล้สิฮอดชั่วโมงแล้ว ได้กาย 100 หน่วยนี่
เป็นหยังจึงตัดบักเผ็ด
โอ้ย มันคือฤดูหนาวเข้ามาแล้ว มันหมดฤดูร้อนแล้วก็ต้องไปตัด ตัดไปไว้กินยามฤดูหนาว
เอาไปไว้ไสล่ะบัดนี้
ไว้ฟรีเซอร์ ไว้ตู้เย็น มา มา มาพี่น้อง พุ้นนะ หมากเผ็ด ปลูกอยู่บ้านมันกินบ่รอดละ เราสิไปปลูกเป็นสวนเนาะ
วิถีชีวิตของคนอเมริกา
มา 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 มา
หนาว ฮ้อนแค่ 2-3 เดือนเนาะ อันสิหนาวแล้วอากาศเริ่มเย็น ได้ตัดบักเผ็ดเข้าฟรีเซอร์ไว้
ไผว่างงานมาซอยเด้อ ชั่วโมงละ 100 บ่หลายดอก
<laughs>
100 หน่วย
ค่ารับจ้างอันตัดบักเผ็ดนี่ พ่อใหญ่เขาเจ้าได้กินแหนม เฮ็ดแหนมข้าวให้กิน เห็นบ่นี่พี่น้อง
ตัดบักเผ็ดหมดมื้อมื้อนี้ สิแล้วบ่
บักเผ็ด หน่วยอ่อนหน่วยแก่ เอาเข้า เอาหมด
ขอแต่มันเป็นหมาก
เพราะว่ามันหนาวแล้ว คันเฮาบ่เอาเข้านี่ กะสิแข็ง มันกลายเป็นแบบถืกน้ำก้อน มันก็ดำ แล้วมันก็บ่มีโอกาสสิใหญ่อีกแล้วบักเผ็ดนี่ แต่ละปีก็เฮ็ดจั่งซี้แหละ
ตาอีตนเนาะ บ่ทันหมดฤดู กำลังเป็นหมากอยู่ ตัด เก็บ โอ้ ได้หลายร้อยแล้วนี่นะ
บักเผ็ดที่เก็บ กับนี่ ถ้าบ่ขี้คร้านก็บ่อึดอยู่อึดกินดอก อาหารการกิน
โอ้ย
ต้นบักเผ็ดกันหน่อยเดียวนึง
กินกุ้มปี
สะออนเนาะ
ปลูกแค่ 2-3 เดือน กินกุ้มปี
เบิ่งนี่ เก็บมาแต่นี่แหละ ต้นบักเผ็ด มันก็สิสะท้อนแสงหน่อยหนึ่ง อากาศมื้อนี้แดดจืดหัก แต่ว่าบ่ฮ้อนเด้อ มันหนาว เริ่มหนาวแล้ว คันเฮาบ่เก็บใบมันก็สิเหลืองเข้าแบบซี้แหละ เหลืองแล้วมันก็หมากมันก็บ่สามารถใหญ่ขึ้นมาได้ละ ก็ต้องได้เก็บเข้าฟรีเซอร์ไว้นี่ เอาไปปิ้ง เวลาเฮาสิเฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังเฮาก็ปิ้งมา เอามาปิ้งมาหยังได้ เก็บไว้กิน โอ้ เสียดายบักเขือเนาะ มันบ่ทันได้ใหญ่ส่ำเด้ ยังน้อยๆ หนึ่ง
หน่วยแดงก็มีอยู่นั่นแหละ
มะเขือนะ ยังน้อยๆ
มะเขือกำลัง กำลัง กำลังดอก
กำลังเป็นดอก เบิ่งสวนผักน้อยๆ กินกุ้ม ยามฮ้อนบ่ถ้าได้ซื้ออยู่ซื้อกิน อันนี้บักแข้งขม มะเขือตัวนี้มันเริ่มหมาดแล้วเด้นี่ มันอันนั้นหลาย มันเริ่มเย็นแล้วนี่ บัดหอมป้อมกำลังงาม เบิ่งบักเผ็ดพวกนี้ ต้องได้เก็บเมี้ยน เก็บหมดแล้วนี่นะ นี่ คันมันหนาวแล้วใบมันก็หมาด แล้วมันก็เริ่มตาย เป็นแบบนี้แหละ คาวตอง หัวสีไค ยังข้างนี่อีก สิได้เก็บไว้หมดแหละ ใบมันเหลืองละ หมากก็สิเริ่มเหลือง เบิ่งบักถั่ว บ่มีหมากละ โอ้ย เสียดายเนาะนี่ ยังเป็นปุ่มนี่ ได้ตัดเบิดเด้นี่ มะเขือก็ได้ ตัวนี้ก็ใหญ่ละ เก็บได้อยู่ตัวนี้ เสียดายเด้ กำลังดอกพุ้นนะ ผักคาด อยู่อเมริกาก็มีผักคาดนี่ สะออนบักเผ็ดกำลังงาม กำลังเป็นบักกะหลายพุ้นนะ สวนน้อยๆ แต่สามารถกุ้มกินบักถั่ว <laughs> บ่ใหญ่แล้วนี่ เป็นจั่งซี้แหละ เริ่มแห้งเหี่ยวแล้ว เบิ่งผักไส่ ผักไส่ก็สิตายหมดละ เหลืองหมดละ อันนี้มันผักส้ม ผักแพว ผักแต่ละชนิดก็เริ่มสิตายละ เบิ่งบักเผ็ดแหม เป็นปุ่มอยู่ ได้ตัดหมดได้นี่นะ ได้เก็บหมดนี่แหละ คันบ่เก็บกะ ทิดสิมามันหนาวเด้ ก็สิหมาดหมด เบิ่งบักเขือกำลังเป็นดอก กำลังงาม โอ้ย พุ้นนะ จำเป็นได้ตัดหมด ดอกไม้กำลังงาม ดอกดาวเรือง ดาวเรือง
ชั่วโมงละ 100
<laughs> ผู้ใดจ้างเจ้า เมียเจ้าอะ
ใครก็ไปเก็บเห็ดบ่
มื้อนี้พ่อใหญ่บ้านบ่เข้าป่าหวะ
บ่
เฮ็ดหยังพ่อใหญ่ เก็บเห็ด เก็บ
ຮັບຈ້າງຕັດໝາກເຜັດ <laughs> ໄດ້ຊົ່ວໂມງລະ 100 ແລ້ວເວີຍ ໃຜຊິບໍ່ເອົາ.
ຮ້ອຍຫຍັງລະ 100 ໜ່ວຍ.
100 ໜ່ວຍ.
ພຸ້ນນະ ຕົວນັ້ນຫັ້ນເປັນປຸ່ມກະຕັດເດີ.
ເອີ ຕັດຕົ້ນນີ້ແຫຼະ.
ອັນຜູ້ຄຸມພໍ່ໃຫຍ່ບ້ານເນາະ <laughs> ຢືນຄຸມວ່າພໍ່ໃຫຍ່.
ຢືນຄຸມເລີຍ.
ຕອນເກັບເຫັດເດ ບໍ່ໄດ້ຄຸມຕິ?
ເກັບເຫັດທາງໃຜທາງມັນ.
ຕິໂທຫາກັນເອົາ.
ຫຼົງປ່າ.
ໂອ້ ບັກເຜັດຫຼາຍຂະໜາດ.
ໂອ້ ຕົວນີ້ມັນຕັດງ່າຍເດ້ ເປັນພວງ ເປັນພວງ.
ໃສ່ເບິ່ງດູ.
ກຳຕັດ ກຳຕັດ. ອັນນີ້ໄດ້ຊົ່ວໂມງລະ 200 ພຸ້ນເດ້.
200 ໜ່ວຍ.
200 ຫຼຽນລະເວີຍ. ໄຄກໍຢູ່ຫຼາຍເນາະ.
ຫອມແໜມ.
ແມ່ນຫວາ? ຄິດວ່າຫອມມາແຕ່ແຄມທະເລ ອາຫານ
ຕູ້ເລັກລາວເຮັດເດ້.
ອາຫານຊີຟູດ.
ລາວເຮັດແໜມເຂົ້າ.
ແຊບເດ້.
ອັນພໍ່ບໍ່ຕ້ອງຕັດຍາວຫຼາຍເດີຮະ ການຕັດຈ້ຳ
ໆ. ເອີ ກຳຫວດ ກຳຫວດ.
ໂອ້ ຕົ້ນບັກຫຸ່ງຕົ້ນນີ້ເອົາເມືອ ໃຫຍ່ຢູ່ວ່ານີ້ ມີຕົ້ນບັກຫຸ່ງຕົ້ນໜຶ່ງຢູ່ນີ້. ວ່າຊິເອົາຕົ້ນບັກຫຸ່ງເຂົ້າໃນເຮືອນນຳ ເທື່ອໄດ້ກິນໝາກ ຄືຕົ້ນໝາກສີດາ.
ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງແລ້ວກົດໄລກົດຕິດຕາມໃຫ້ພໍ່ໃຫຍ່ແດ່ເດີ.
ຍຸງ ມີຍຸງ.
ຊ້ຳຕົ້ນນີ້ກ່ອນ.
ໂອເຄພໍ່ໃຫຍ່ ບາຍບາຍແດ່.
ໂອເຄ ບາຍບາຍ ໄດ້ສາມ ເຫຼືອສາມໜ່ວຍ.
ໃສ່ເບິ່ງຜົນງານມື້ນີ້.
ໂອ້ ນີ້
ໄດ້ສ່ຳນີ້ຫວາ?
ໄດ້ຫຼາຍຮ້ອຍແລ້ວເດ້ນີ້.
<laughs> ຫຼາຍຮ້ອຍໜ່ວຍ.
ໂອ້ຍ
ໃສ່ເບິ່ງ ໂອ້ ໜ້ອຍໃຫຍ່ຕັດໄວ້ໝົດເນາະ.
ໃຫຍ່ໜ້ອຍຕັດ.
ໂອເຄ ບາຍ ພໍ່ໃຫຍ່ ເບິ່ງ.